สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ น้องขอเริ่มที่พระสมเด็จก่อนเลยนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ หน้าอกเป็นร่องสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ ก็เป็นพระสมเด็จองค์นี้จะมีคราบรักเหมือนกันเลยนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ วันนี้ได้พระสมเด็จมาหลากหลายเลยนะคะ ได้มาหลายองค์อยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองส่องให้ดูให้ชมกันนะคะ ไปทีละองค์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นสมเด็จพุทธซ้อนนะคะ สมเด็จสององค์แบบนี้เลยนะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นสมเด็จปางกุพรมด้านหลังจะมีตาปั๊มนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ องค์นี้ก็เนื้อผิวสวยๆ มีคราบกุเก่านะคะ รายการที่เก้านะคะ องค์นี้จะใส่กรอบนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตายางเหมือนกันนะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ พิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นสมเด็จมีคราบรักปิดทองนะคะ ตรงฐาน นี่นะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ มีเกตทะลุซุ้ม ด้านหลังนะคะ องค์นี้จะมีรอยสองขีดแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นสมเด็จปกโพนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ อุ้ย สมเด็จเกศชัยโยนะคะพี่ ใจไปมององค์นี้นะ เป็นบางขุนพรหมนะคะ <coughs> เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เมื่อกี้สมเด็จเกศชัยโยนะคะ พี่ๆดูตามภาพนะคะ พี่ๆดูตามภาพนะคะ นี่ อันนี้ด้านหลังมีตาปั๊มนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ทรงเตารีดนะคะ ด้านหลังองค์นี้นะคะ จะเป็นหลังเรียบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อว่านนะคะ จะมีคราบปิดทองด้วยนะคะ เนี่ยมีคราบปลั๊กปิดทองนะคะ เป็นเนื้อว่านนะคะ หลวงปู่ทวด รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อโตนะคะ หลวงพ่อโตบางกะทิงนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระปิดตาวัดบ้านไร่นะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ ปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ทรง เขาเรียกว่ากล่องไม้ขีดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ มีฝั่งตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังมีตอกว่าเบตงนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นเตารอนะคะ หลวงพ่อเงิน ใต้ตรงนี้จะมีหมายเลขหนึ่งนะคะ รายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อว่านนะคะ แบบนี้เลยด้านหลังจะมีโรยมวลสารด้วยนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะคะ สามสิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญเสมา หลวงพ่อรวยนะคะ ลงยา ชื่อรุ่นรวยทันใจนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สามสิบห้า รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะ ปีพศสองห้าสองหนึ่งนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญทรงเหมือนทรงหยดน้ำนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยเลี่ยมกรอบสามห่วงนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จ เนื้อผิวเหมือนเคลือบกระเบื้องนะคะ ด้านหลังเป็นรูปสมเด็จโตนะคะ รายการที่สามสิบแปด รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ สี่สิบ นะคะ เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ องค์นี้จะมีคราบรักปิดทองนะคะ เป็นเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบ นะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นพระยืนนะคะ พระยืนวัดพับ เป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบสอง นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญเล็กนะคะ ช้างสามเสียนมีมงกุฎนะคะ รอสอหนึ่งสองเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะ รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นเหรียญป่าพ่อนะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์เหมือนกันนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าป่าพ่อช้าง คนขี่ช้างนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินด้านหลังนะคะ องค์นี้จะเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นวัดท่าซุงนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เนื้อคำหมากนะคะ เนื้อคำหมากนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์น่าจะพิมพ์นิยมนะคะพี่องค์นี้นะคะ เนื้อผิวสวยๆหน้าคมๆเลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะคะ ปี สองสี่หกศูนย์ นะคะ เมืองฉะเชิงเทรานะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวยันอักขระคมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังต่อโค้ดหมูเก้าตัวนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้ด้านหลังต่อโค้ดหมูเก้าตัวนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ออกวัดสแกนะคะ ทำไว้ที่ระลึกวัดสแกปี สองห้าสองศูนย์ นะคะ นี่เป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะ รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ